อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยอ๊อดเหรียญทองและก็ช่องตูมตามสตูดิโอนะครับ
ตูมตาม ครับ
วันนี้ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์น้องฝึกงานที่ร้านนะครับน้องครีมนะใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
เออน้องครีมนะ ชื่ออ่ะแนะนำตัวดิครีม
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวสุดาหลาแก้วมณีชื่อเล่นชื่อครีมค่ะ
อ่ะยังก็ซีดาหลา
สิดาหลาค่ะ
มาจากส้นเผาบ่อยไหน
<laughs> บอค่ะมาจากบ้านสามัคคีดีละ
<laughs> ให้มันชื่อเป็นซีดาหลาด้วยว่าชนเผ่าเว้ยเอออ่ะอันนี้เรียนเรียนอยู่อะไร
อ๋อ
เรียนอยู่ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีวานรนิวาสค่ะแผนกการบัญชีค่ะ
แผนกการบัญชี
ค่ะ
ปวชหรือปวส
ปวชค่ะ
ปวชปีไหนนู่นน้องกล้องมองกล้องไม่ต้องมามองหน้าเฮีย
ปี <laughs> ปีสามค่ะ
เออ ปีสามเทียบเท่าก็มหกใช่ไหมเออ
ค่ะที่เท่ามหก
มหกเอ้าแกมหกกันนี่
ค่ะมหกค่ะ
ก็นึกว่าแกอายุยี่สิบห้ายี่สิบหกเลย
หรือว่าหนาเท่าปานนั้น ยังเอาอยู่
อ๋อ
เอออ่ะแผนกอะไรนะ
แผนกการบัญชีค่ะ
การบัญชีนะอันนี้ที่มามามาร่วมงานกับเฮียก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฝึกงานค่ะฝึก
นักศึกษาฝึกงานใช่ไหม
ค่ะฝึกประสบการณ์
อันนี้อันนี้อันนี้วิไลวิไลให้เลือกเองหรือว่าวิไลเลือกให้หรือว่าเราเลือกเอง
เราเลือกเองค่ะ
โอ้เลือกเองทำไมถึงมาร้านนี้จะบอกนะว่าเฮียหล่อ
อยู่มามันไกลบ้านน้ำค่ะอยู่
เออมันใกล้บ้านนะเออมันใกล้บ้านอะไรดิ
ไกลบ้านแล้วก็อยู่อยู่หม้องอื่นน่ะเขาอันนักศึกษาฝึกงานเขาสิบ่ให้เงินอยู่นี่นะเฮียให้เงินให้แบบเบี้ยเลี้ยงก็เลยมานี่
อ่า อ๋อ อ๋อ อ๋อให้เบี้ยเลี้ยงเอาพูดภาษากลางเอาพูดภาษากลางเอา
<laughs> ค่ะ อยู่อยู่ที่อื่นทำงานที่เทศบาลหรืออบตหรือทำงานราชการทำงานที่อื่นเขาจะไม่ให้เบี้ยเลี้ยงค่ะแต่ที่นี่น่ะ
เขาไม่ให้เงินเอาง่ายๆเออไม่ให้ค่าตอบแทน
ค่ะ แต่ แต่ที่นี่นะ
ในการฝึกงาน
เฮียให้ก็เลยมาฝึกงานกับเฮีย
อ๋อ ให้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราใช้แรงงานเขานะการฝึกงานนี่ คือจะใช้คนฟรีนี่ มันได้ไหม มันมันก็ไม่กล้าใช่ไหมตูมตามกล้าไหมพี่พี่พี่กล้านะแบบว่าที่เขาก็มาทำงานกับเรานะเราก็ต้องให้ค่าหนึ่งมีค่าค่าน้ำมันรถนะมาทำงานสองค่าอยู่ค่ากินไม่มากก็น้อยก็ยังดีกว่านะแต่ว่ารู้สึกว่าเดือนนี้ทำงานเป็นเดือนเดือนที่สองใช่ไหม
เดือนเดือนที่สามเดือนที่เดือนที่สี่แล้วค่ะเดือนนี้กันยายนเดือนที่สี่
เดือนที่สาม เอ้าสี่เดือนเลยแกอยู่นี่เอ้าเหรอ
สี่แล้วค่ะ
เหลืออีกกี่เดือน
เหลือ
แล้วอีกสองสอง
อีกสองเดือน
อ้าว
เดือน
เอ้า
จะจะไปแล้ว
ฉันกำลังว่าจะขึ้นเงินเดือนให้แกงั้นก็ไม่ต้องขึ้น
<laughs> เอา
เอาเราเท่านี้นะฮะ
เดือนที่สี่แล้วเนาะเฮียบอกว่าสิคืนให้หนูตั้งแต่
อยู่ต่ออยู่ต่อ
เอออยู่ต่อพี่ตุ้มตามบอกอยู่ต่ออยู่ต่อเลยได้ไหมเนี่ยเห็นไหมนะ <laughs> ก็ เขาให้ฝึกงานหกเดือนแล้วก็เขาจะแจ้งว่าอะไร ในวิไลบอกเฮียหน่อย
ฝึกงานฝึกงานน่ะหกเดือนแต่ว่าบางคนน่ะฝึกเป็นปีนะคะแต่ว่า
เออ เอา
ถ้าฝึกถ้าฝึกหกเดือนก็ผ่านเหมือนกันแต่ว่าพอฝึกงานเสร็จแล้วเขาจะให้ทำโครงการทำโครงการเสร็จแล้วก็จะแจ้งจบให้แล้วก็ไปรับใบ
ใบวุฒิอ๋อใบวุฒิ
ค่ะใบวุฒิ
ใบสกใบประกาศนียบัตรอ่าปวช
พอได้ปุ๊บจะไปไหนต่อ
ก็จะมาทำอยู่ร้านนี้แหละค่ะจะมาเป็นพนักงาน
อ๋อ
อ๋อคราวนี้ก็จะมาเป็นพนักงานประจำคราวนี้นะอ่า
นี่
สรุปก็คือถ้าได้วุฒิมาก็จะมาทำงานกับเฮียต่อใช่ไหม
ค่ะทำงานต่อ
อยู่จนกว่าจะได้ลูกได้ผัว
ตอนนี้ยังไม่ได้อยู่ค่ะ
<laughs> โอ้ เอฟ ซี เอาแกโสดเหรอเอาฉันนึกว่าแกลูกสองลูกสามแล้วนะนี่
ค่ะ โอ้ยเฮียกระเด็นเนาะ
หน้าตาก็สวยนะทำไมโสดได้เลยเนี่ย
เออ อันนี้ผู้หญิงนะพนักงานผมผู้หญิงนะ ไม่ใช่ผู้ชาย
ในบัตรประชาชนหนูกับนางสาวด้วยค่ะบ่แม่นนาย
อ๋อเหรอ นะ
ครับ
ในนี้ก็สัมภาษณ์น้องว่าเออถามหน่อยเรียนแผนกเนี่ย หลักๆคือเขาให้เรียนอะไรบัญชีพวกคิดเงินคิดเลขอย่างนี้เหรอ
ไม่ค่ะเรียนบัญชีนะเรียนพวกโปรแกรม Excel ทำโปรแกรม
อืม
Excel ทำสมุดบัญชีรายวัน
รายรับรายจ่ายอะไรประมาณนี้
ค่ะทำอะไร
อ๋อแกทำไหม
อ้าวเนอะให้เห็นเนี่ยมือเห็นได้
<laughs> ผมอยากรู้ว่าสมัยนี้ยังเรียนพิมพ์ดีดอยู่ไหม
เรียนค่ะพิมพ์ดีนะเรียนยากยากพิมพ์ดี
ผมผมเคยเรียนพิมพ์ดีดผมก็เรียนบัญชีมาเหมือนกัน
พิมพ์ดีดเหรอเนี่ยก็เรียนแต่ว่าสุดท้ายก็เรียนไม่จบอ่ะต้องมาใช้คอมเพราะว่าพอพิมพ์ดีดมันหายพอดีรุ่นพี่
ครับ
อ่า
ผมเรียนบัญชีแต่ว่าผมย้ายมาสาขาคอมพิวเตอร์
อันนี้อันนี้ชุดนักศึกษาเลยใช่ไหมอ่าอ่ายืนยืนยืนให้
ค่ะ
เอฟ ซี ดูเอ่ออันนี้
โอ้นี่ทั้งตัวเลยนะนี่ชุดนักศึกษา
อันนี้อะไรนะแกบอกเฮียว่าอะไรนะกระโปรงทรงเอ
บ่อันนี้นะมันเป็นส่งอันส่งของโรงเรียนอยู่แต่ว่าส่งเอนะมันสิมีแอบค่ะเป็นกระโปรงที่แบบว่าบ่บ่มีพับนะนะคะ
อ๋อ อ๋อ เฮียก็ไม่รู้เนาะอันนี้
คันคันส่งเอนะมันสิผิดกฎของโรงเรียนใส่ไปโรงเรียนน่ะบ่ได้
เอาไม่ได้เขาห้ามใช่ไหมเพราะว่ามันมันแหกหน้าแหกหลัง
ห้ามค่ะ ค่ะแหกหน้าแหกหลังแล้วก็มันก็หัดนั่งก็บ่ได้
เออ เอ้ยหน้าเอามาใส่ขายของว่ะ
<laughs>
นะ
ค่ะ
หน้าใส่มาขายของมาเรียกแขกว่ะเออ อ่ะชื่อวิทวิทยาลัยนะเอาพูดดังๆเสียงดังฟังชัด
วิทยาลัยเทคโนโลยีวานรนิวาสค่ะ
โอ้เขาเรียกอีกสั้นๆว่า
วิทยาลัยแห่งความสุข <laughs> วีเทคค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ V-Tech อ๋ออ๋ออีกอีกคนหนึ่งวัน N-Tech ใช่ไหม
ค่ะเรียน
อ๋อมี V-Tech กับ N-Tech โรงเรียนวิไลนี้สองวิไลนี้ติดกันนะ
กันค่ะ
เดี๋ยวจะสับสนนะผมยังสับสนเลยไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะ N-Tech V-Tech นะครับนะ ก็ ฝากถึงนักศึกษาท่านใดนะครับที่อยากฝึกงานนะครับทางร้านก็ยินดีต้อนรับนะครับผมขอแผนกบัญชีเท่านั้นนะครับผมนะไม่ใช่บัญชีเราไม่รับนะนะครับไม่ใช่ว่าเอาช่างยนต์มามาฝึกงานกับผมนะมาฝึกงานนี่ก็คือแบกแบกปูนเลยนะบอกไว้ก่อนนะครับ ต้องการบัญชีนะครับ น้องเขามาฝึกงานกับผมก็จริงแต่ทางร้านเราก็ต้องเรียนรู้จากน้องๆเขาเหมือนกันนะครับเพราะเขาเรียนมานะครับอันไหนที่เราไม่เป็นเราก็ต้องศึกษาจากจากน้องเขานักศึกษานะครับส่วนนักศึกษาเขาก็ มารับประสบการณ์จากเรานะครับแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับผม ก็หมายถึงการช่วยงานช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับนะนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะไม่มีอะไรมากนะ ไปทำงานต่อนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวต่อคลิปต่อไป อี พี ต่อไปนะครับจะสัมภาษณ์เสมียนสาวสวยเบอร์หนึ่งประจำร้านนะครับ อี พี ต่อไปเดี๋ยวเจอกันนะครับ นะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ